สวัสดีครับเว็บไซต์Klongdancartoys.com ครับผมวันนี้เราจะรีวิวมอเตอร์ไซค์ดูคาติตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เป็นตัว3ล้อนะครับ คันใหญ่แล้วพลาสติกหนาแข็งมาก รถคันนี้น้ำหนักดีมากเลยอะครับ ไม่กลวงเลย แน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้2มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 4.5 แอมป์นะครับ ขับเคลื่อนมอเตอร์2ข้าง มีไฟท้ายด้วยนี่เห็นไหมฮะ ท่อ อันนี้จะเป็นคันเร่งเท้านะครับผม สวิตช์เกียร์อยู่ตรงนี้เลย อันนี้สวิตช์สตาร์ท ตัวนี้เป็นแผงเสียงนะครับ ตัวนี้มีเพลงในตัวนะฮะ
Bluetooth mode.
มีบลูทูธด้วย
Music mode. Bluetooth mode.
แล้วก็เล่น USB ได้ AUX ได้นะครับผม งานแฮนด์ครับ เบาะเนียบๆเลย นี่ กว้างมากคันใหญ่เลยนะฮะไฟหน้าครับผมตัวนี้มีหลายสีนะครับผม เพิ่งเข้าใหม่เลยราคาไม่แพงด้วย งานเนียบๆเลย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ